ประตูเหล็กทางขึ้นปราสาทพระวิหารด้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษถูกปล่อยร้างชำรุดนะครับยังไม่ได้มีการซ่อมแซมหลังจากถูกปิดลงจากเหตุการณ์สู้รบระหว่างทหารไทยและกัมพูชาด้านปราสาทพระวิหารเมื่อสิบปีก่อน ความซบเซาด้านการท่องเที่ยวและการค้าระหว่างไทยและกัมพูชาหลังประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทยถูกปิดลงส่งผลให้หน่วยทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่ต่างๆตอนนี้ร่วมกันผลักดันนะครับให้มีการเปิดประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารอีกครั้ง
มุมมองของภาคเอกชนนะครับ เราก็คิดว่าในการที่เราจะร่วมกันผลักดันเปิดเส้นทางการค้าศรีสะเกษเขาพระวิหารก็จะเป็นผลดีต่อทั้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็การค้าในภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พัก เพราะปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าในการเดินทางไปสู่ปราสาทเขาพระวิหาร ในปัจจุบันเนี่ยถ้าผ่านทางจังหวัดศรีสะเกษท่านจะผ่านได้ทางเดียว ก็คือผ่านทางด่านช่องสะงำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดที่ด่านทางผามออีแดงได้การระยะการเดินทางก็จะสั้นลง รวมถึงเศรษฐกิจการค้าและก็ตลาดในพื้นที่ทั้งทุกในโซนอำเภอกันทรลักษ์หรือโซนแม้แต่ไปจนถึงอำเภอเมืองอำเภอขุนหาญเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ด้วย
ส่วนความพยายามในการผลักดันให้เปิดประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทยมีมาอย่างต่อเนื่องทั้งระดับหน่วยทหารไทยและก็กัมพูชาที่พัฒนาความสัมพันธ์และก็มีสันติภาพร่วมกันมานานแล้ว ส่วนการผลักดันให้เปิดประตูพระวิหารฝั่งประเทศไทยทางฝ่ายทหารยินดีสนับสนุนแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำระดับสูงของทั้งสองประเทศ
បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំជាមេបញ្ជាការកងពលតូចអន្តរាគមន៍លេខប្រាំបីឈរជើងនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រព្រំដែនខាងកើតខាងលិចប្រាសាទព្រះវិហារដោយមានការជួបជុំថ្ងៃនេះដោយការជារៀងរាល់ឆ្នាំឆ្នាំរបស់ឯកឧត្តមឧត្តមសេនីយ៍ត្រីណាត់អ៊ីនមេបញ្ជាការកងកម្លាំងសរនារីក៏ដូចជាក្នុងនាមមេបញ្ជាការកងពលធំលេខបីអញ្ចឹងការងារទំនាក់ទំនងជារៀងរាល់ឆ្នាំគឺយើងបង្ក
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจะเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อมาหารือประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลขณะที่คณะกรรมาธิการต่างประเทศยังเสนอให้นำประเด็นเปิดทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทยมาร่วมหารือในครั้งนี้ด้วย และก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการนำประเด็นปราสาทพระวิหารมาร่วมหารือกันในระดับรัฐบาลของไทยและกัมพูชาหลังประตูพระวิหารฝั่งไทยนั้นถูกปิดลงมานานกว่า สิบ ปีครับ